เดินมาจับหางเร็ว เร็ว เร็ว
โอ้ เก่งมากเลย เยี่ยมเลย
ได้เลย ได้เลย
วนมา ออกไปข้างนอกเลยครับ
ไม่ได้เอาสายวัดมาวัดเลยทีนะ ได้เลย
เอาถุงมา เดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อน เดี๋ยวแลกไข่ เอาถุงมา
ใหญ่หลุด
ถุงล่างดี
ใหญ่หลุดนะ
ปล่อยเลยครับ ไม่เป็นไร
ลุงลงคว่ำในนี้อย่างกลัวนะ
เอาจับหางเลยครับทีนี้
บินถุงไงเลยนะครับ
ครับผม
โอ้ ไม่ใช่
ดึงเลยที่กี่เม็ดได้
เอ้ย ยะ
เจ้าจะจับได้ตัว
นี่แล้ว
ได้อยู่ที่เรียมๆ เลย ได้มีแหล่งอาหารกิน ได้มีที่แหล่งอาหาร เออ
เดี๋ยวเข้าไปเลย ปล่อยเลย ปล่อยหางเลย เอา
มาอยู่ในระบบนิเวศ
ลงหลานหลายลูก
เอามาเรื่อยๆ เอาม้วนมา ม้วนมาเรื่อยๆ ม้วนมา เดี๋ยวแลกไข่นะครับ เดี๋ยวแลกไข่
ครับ ครับ
แต่นัวน้องก้อยนับเดี๋ยวจะไป ไอ้นี่อยู่ในรูรักตัวกันละ
ถ้าจับมันของบ่วงก็จับง่ายนะครับ ไม่ต้อง หลุดมือมาเลย ผมหัวผมจับอยู่
แต่นี่นานๆ นะ จับไปจับมือได้นะ
เอา มันนานๆ
ประมาอยู่นี่
ประมาอยู่เลย
พอกำไปกำมาป้ากับมือเองเหรอ
เอาแต่อย่าแรงปานนั้นนะ ผมเทลาวเลย
มันน่ายากยากยากรังเขา
มันครับ ไม่ค่อยพบครับ อ่ะ ปล่อยแล้วนะ
มาพบเลย